จากคนธรรมดา คนคนหนึ่ง กลับกลายมีที่พึ่ง ก็คือเธอ คนที่ห่วงใย คนที่คอยหวังดี คนที่ดูแลยามเจ้าป่วยไข้ เว้าแบบบ่อาย คือเจ้าเด้อล่ะ ใจอ้ายนี้มันมั่นคง มีแต่เจ้าผู้เดียว มีแต่เจ้าผู้เดียว ไผสิว่าเจ้าเป็นคนเคี้ยวกะซ่าง อ้ายบ่ย้าน อ้ายว่าเจ้าเป็นคนดี อ้ายยังมั่นความฮักของสองเฮา ดีใจที่มีเจ้าเป็นคู่ครอง อ้ายเก็บเงินท่ามื้อกินดอง งานแต่งสองเฮา มีแต่คนว่าอ้าย ว่าอ้ายบ่ปอง อ้ายก็บ่แคร์คำเขา บางเที่ยเขาบ่แลอ้ายซ้ำ มีแต่เจ้านั่นละนำใจอ้าย ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง อ้ายเชื่อใจเจ้าเพียงเจ้าเด้อนาง มีเจ้าเคียงข้าง อ้ายนั้นก็ดีใจ อ้ายฮักมั่นแต่น้องผู้เดียว บ่เคยเหลียวมองผู้ใด ก็ซ่างเขาสิว่าจั่งใด อ้ายก็ซ่าง อ้ายบ่แคร์ดอกหล้า มีแต่เจ้าเด้อล่ะคำนาง ฮักเฮาบ่ห่าง เพราะเฮายังเชื่อในความฮัก